สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันครับ อันนี้ประดู่ส้มครับประดู่ส้มต้นใหญ่ อันนี้อยู่บนเขาครับ ประดู่ส้มนี่ไม้ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ เนื้อไม้ ออกสี ส้มๆครับ น้ำตาลอมแดงหรือว่าออกส้มๆ นี่ก็เป็นตอไม้ เนี่ยครับ ประดู่ส้ม แก่นก็จะออกสี ส้มๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีกลิ่นส้มๆจางๆ ต้นนี้เป็นขนาดรุ่นๆไม่ใหญ่ ก็ถูกตัดไปนานหลายปีแล้วครับ ไม้เนื้อแข็งมากครับ ไม้ตระกูลประดู่นี่ยิ่งขัดยิ่งขึ้นมันครับ ถ้าว่าเป็นประดู่เลือดมันจะแดงกว่านี้แดงเข้มจัดเลย ถ้าเกิดเป็นประดู่ชิงชันก็มันจะออกสีม่วงๆ อันนี้อยู่บนยอดเขาครับเป็นภูเขาหิน ก็ มาชมบรรยากาศของป่า ครับไม้ประดู่ส้ม เดี๋ยวนี้ก็หาไม่ค่อยจะเจอแล้วครับ ตอนนี้ก็ใหญ่พอสมควร แต่เสียที่ว่ามันมีแตกนาง ขึ้นมาได้หน่อยก็แตกนาง คือไม่เปลาตรง ครับก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ ต้นประดู่แล้วก็ตอไม้ประดู่ส้ม ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ